เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับโครงการ New ที วี กับ New Gen ซึ่งเป็นโครงการใหม่ที่จะสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้ก้าวขึ้นมาทำงานเป็นพิธีกรหน้าใหม่ในสถานี New ที วี นะคะหลักเกณฑ์ง่ายๆค่ะท่านเพียงแค่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนะคะแล้วก็อัดคลิปแนะนำตัวของท่านเพียงคลิปละหนึ่งนาทีเท่านั้นอัดคลิปความยาวหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็โหลดคลิปขึ้นใน YouTube หลังจากนั้นก็ลิงก์วิดีโอของท่านไปที่บน Facebook Fanpage New ที วี ลิงก์ไปที่ Facebook Fanpage New ที วี นะคะหรืออีกทางหนึ่งก็คือว่าโหลดคลิปของท่านลง Facebook ส่วนตัวตั้งค่าเป็นสาธารณะติด แฮชแท็ก New ที วี สิบแปด New Gen พร้อมกับข้อมูลติดต่อกลับค่ะติด แฮชแท็ก New ที วี สิบแปด New Gen พร้อมกับข้อมูลติดต่อกลับรีบเลยนะคะหมดเขต สิบหก เมษายนนี้ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท นิวทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะแล้วก็เราจะหลังจากที่หมดเขต สิบหก เมษายนคัดเลือกเรียบร้อยแล้วเดินทางถ่ายทำรายการสารคดีท่องเที่ยวฮอกไกโดโดยท่านนี่แหละค่ะพิธีกรหน้าใหม่นี่แหละค่ะเดินทางถ่ายทำ ยี่สิบ เมษายนค่ะสนใจเป็นพิธีกรหน้าใหม่สนใจทำรายการท่องเที่ยวฮอกไกโดเป็นพิธีกรด้วยแล้วได้ไปทำสารคดีท่องเที่ยวฮอกไกโดด้วยรีบด่วนเลยนะคะแล้วก็ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท นิวทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องพิธีกรหน้าใหม่สำหรับ ไอโฟน ร้อยเครื่องร้อยวันก็อย่าลืมนะคะส่ง รายการที่ท่านชื่นชอบคือดูรายการไหนแล้วชอบรายการไหนเนี่ยก็เขียนชื่อรายการมาวงเล็บท้ายรายการว่า New ที วี แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด ตลอดทั้งวันเลยนะคะและเราก็จะสุ่มจับมาตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็ประกาศรายชื่อ iPhone ในช่วงเวลาของหมายข่าว New ที วี ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้มาดูข่าวกันก่อนข่าววันนี้นะคะวันนี้ทางคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พร้อมด้วยลูกชายกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกคุณพายัพชินวัตรแล้วก็เครือญาติตระกูลชินวัตรมากกว่า สามสิบ คนค่ะเดินทางไปที่ตลาดสดสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่โดยเดินเที่ยวชมตลาดทักทายประชาชนในพื้นที่รับประทานอาหารเช้าคือเป็นขนมจีนเจ้าประจำที่คุณทักษิณอดีตนายกชอบรับประทานก็มีประชาชนชาวสันกำแพงให้การต้อนรับมีตำรวจสภ.สันกำแพงมีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของทหารตามดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดคุณยิ่งลักษณ์พร้อมญาติพี่น้องเดินทางไปไหว้อัฐบรรพบุรุษที่วัดโรงธรรมสามัคคีสันกำแพงเชียงใหม่ค่ะโดยได้ทำการไหว้กู่นายเลิศนางยินดีชินวัตรและกู่พี่สาวพี่ชายพร้อมญาติผู้ใหญ่ในตระกูลชินวัตรที่ล่วงลับไปแล้วก่อนจะเดินทางไปที่ตึกชินวัตรของนางจันสมชินวัตรญาติผู้ใหญ่ในตระกูลเพื่อรดน้ำดำหัวตามประเพณีปีใหม่เมืองค่ะคุณยิ่งลักษณ์ทักทายสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส พูดสั้นๆว่าในวันที่ สิบหก เมษายนอาจจะไปซื้อของฝากขึ้นชื่อของเชียงใหม่แล้วเดินทางกลับกรุงเทพนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมลูกชายและผู้ติดตาม แปด คนเดินทางมาพักผ่อนทำบุญช่วงสงกรานต์ที่เชียงใหม่ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ และมาดูบรรยากาศนะคะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดเมื่อตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกาเศษๆจากสีลมค่ะสีลมได้กลายเป็นสถานที่ที่ในต่างประเทศนี่ให้ความสนใจมากสำนักข่าวต่างประเทศทุกสำนักข่าวต้องมีภาพสีลมเมื่อก่อนนี้เป็นข้าวสารแต่ตอนนี้กลายเป็นสีลมแล้วล่ะค่ะแล้วก็กลายเป็นสงครามน้ำนะคะสงครามน้ำที่บรรยากาศเล่นสาดน้ำกันที่สีสีลมนี่เป็น ที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วก็วันสุดท้ายวันนี้มีชาวไทยชาวต่างชาติสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วก็คืนนี้นะคะก็หลังจากประมาณสักดึกๆนะคะพอปิดงานสงกรานต์ที่สีลมเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ก้ามปูกลับบ้านเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพปุ๊บกทมก็จะบิ๊กคลีนนิ่งสีลมให้พร้อมกับการทำงานในวันพรุ่งนี้ค่ะนั่นเป็นบรรยากาศสีลมนะคะแล้วมาดูในในสงกรานต์ปีนี้มีอะไรนอกจากจะมีสงครามน้ำมีชาวต่างชาติมีพื้นที่สีลมที่แน่นขนาดมีข้าวสารที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะมีพระออกมาเล่นน้ำสงกรานต์มีเณรออกมาเล่นน้ำสงกรานต์มีรถกระบะมีถังน้ำมีแรงอัดน้ำมีพิธีกรช่องต่างๆนะคะที่ออกไปรายงานท่ามกลางการสาดน้ำของสงกรานต์แข่งกันว่าใครจะรายงานได้อึดที่สุดในระหว่างที่มีการรายงานเรื่องสงกรานต์แล้วก็ยังมีนอกจากมีพระเณรออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข่าวในปีนี้ก็คือฝรั่งเล่นสงกรานต์กันอย่างเลยเถิดอย่างเช่นฝรั่งคนนี้ค่ะฝรั่งคนนี้ก็อยู่ที่ข้าวสารเปลือยกายล่อนจ้อนเลยนะคะคงเมาเต็มที่แล้วก็ เปลือยกายเล่นน้ำสงกรานต์เขาถูกจับไปก็ถูกปรับหนึ่งร้อยบาทข้อหาอนาจารค่ะเขาเข้มงวดมากเลยนะคะนี่เป็นภาพจาก Daily News Online ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เดลี่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะเสร็จแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือที่พัทยานั่นก็เป็นสาวฝรั่งเหมือนกันเปลือยกายล่อนจ้อนเล่นน้ำสงกรานต์ส่วนที่สีลมนั้นใส่กางเกงว่ายน้ำเล่นน้ำสงกรานต์กันเลยค่ะมีจูบกันด้วยรัฐมนตรีวัฒนธรรมวีระรอดพจนรัตน์บอกว่าใครที่เล่นสงกรานต์อนาจารไม่เหมาะสมแต่งกายโป๊เปลือยเป็นที่อุจาดก็จะต้องถูกจับดำเนินคดีค่ะถูกจับดำเนินคดีนะคะอนาจารนะคะอย่างเช่นกรณีพี่คนเมื่อสักครู่นี้เป็นชาวอังกฤษคือแกแก้ผ้าแล้วแกไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เฉยๆนะคะแกแก้ผ้าเสร็จแล้วแกวิ่งไปรอบถนนข้าวสารเลยแล้วค่ะก็เป็นที่คึกครื้นในส่วนแกนะคะตำรวจก็จับไปร้อยบาทตามธรรมเนียมเอาละค่ะแล้วมาถึงอีกเรื่องหนึ่งจำเรื่องกรณีระเบิดปิงปองทที่เกิดขึ้นในถังขยะเมื่อวานเมื่อวานนี้แล้วนะคะอยู่บริเวณหมู่บ้านมณียาวิวเนี่ยแหละค่ะ ตรงสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งที่คนเปิดบ้านมาแล้วเจอก็ไปเรียกพนักงานกทมที่กำลังเก็บขยะมาเก็บ ระเบิดปิงปองไม่ใช่ขยะอย่างเดียวนะคะคือต้องเรียกหน่วยตำรวจที่เป็นหน่วย อี โอ ดี มาเก็บนะคะแต่นี่กทมมาเรียกให้มันเก็บก็เก็บค่ะก็เก็บไปปรากฏก็อันตรายเกือบตายนะคะทีนี้วันนี้สี่โมงเย็นวันนี้ตำรวจน้อยใหญ่นะคะก็ แถ <coughs> ลงข่าวค่ะแถลงข่าวจับกุมในกอล์ฟนามสมมุติเพราะอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งก็นามสมมุติเพราะอายุสิบเจ็ดปีโจ้ก็นามสมมุติอายุสิบหกปีเวลานามสมมุติก็น่าจะตั้งให้ง่ายกว่านี้หน่อยนะคะเอาเป็นว่าจับนามสมมุติสี่คนอายุสิบเจ็ด หนึ่งคนอายุสิบหก สี่คนอายุสิบเจ็ด หนึ่งคนอายุสิบหกจับกุมได้เมื่อวานนี้พลตำรวจโทศิวราบอกว่าตำรวจไปสืบทราบผู้ต้องหาห้ารายก็เลยไปรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับและจับตัวมาผู้ต้องหารับสารภาพว่าร่วมกันทำระเบิดปิงปองโดยเอาประทัด ร่วมกันทำระเบิดปิงปองโดยเอาประทัดมาแกะแล้วเอาดินเทามาปั้นรวมกับก้อนหินได้ระเบิดปิงปองมาเอาไปใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวกับคู่อริในช่วงสงกรานต์ค่ะเผื่อเจอคู่อริก็จะได้มีอาวุธป้องกันตัวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่เอามาทิ้งเพราะว่าไปเกิดเหตุวิวาทกับคู่อริกลัวตำรวจกับทหารที่เข้าพื้นที่ไปจะมาค้นตัวกลัวจับก็เลยทิ้งไปในขยะจนกระทั่งพนักงานเก็บขยะมาเห็นแล้วระเบิดนั่นแหละค่ะตำรวจถามว่าไปเรียนมาจากไหนบอกเรียนมาจากวิดีโอคลิปแล้วเรียนมาจากรุ่นพี่ระเบิดนี้เป็นของพวกเขาเขาบอกเอามีเอาไว้ป้องกันตัวค่ะเมื่อมีเหตุทะเลาะวิวาทกับคู่อริแต่เพราะละแวกดังกล่าวแล้วเนี่ยแก๊งเขามีเหตุทะเลาะวิวาทกับคู่อริเยอะแล้วก็ด่านเยอะพอทะเลาะกันเรียบร้อยแล้วกลัวโดนจับก็เลยทิ้งไปในที่สุดก็โดนจับค่ะก็แจ้งข้อหามีระเบิดในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนมีอัตราจำคุก หนึ่งถึงยี่สิบ ปีปรับ สองพัน ถึง สี่หมื่น บาทและนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะค่ะโจ เอาละค่ะมาดูประกาศผล iPhone กันค่ะ iPhone ค่ะเอาละค่ะถ้า iPhone ยังไม่พร้อมก็ไปที่ Undo อ่ะ iPhone พร้อมแล้วไปที่ iPhone ค่ะ เราแจก iPhone กันใช่ไหมฮะ iPhone จริงๆแจกกันจริงๆอย่างนี้ทุกวันค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด ตลอดทั้งวันส่งมาได้เลยล่ะค่ะแล้วสุ่มจับตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีใครที่ไม่ได้ iPhone ก็มีรางวัลติดปลายนวมเป็นตุ๊กตา New Boys กับเสื้อยืด New ที วี ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาดูอันดูด้วยและสุดท้ายถ้ามีเวลาเหลือนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูงานแต่งงานของราชบุตรแห่งบรูไนสีทองอลามมากสวยมากเป็นงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อย่างเหลือเกินสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ